Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะกระเดียน LittleChef
สวัสดีค่ะมิมเม LittleChef วันนี้ทำชีสแผ่นอบกรอบคีโตมีพาร์เมซานชีส
ซูกินี่กับแครอท
เออเนื้อไลค์กดไลค์กดแชร์กันหนึ่งจริงๆวันนี้มันค่ะเย้ เอาซุกินี่กับแครอทซับน้ำออกค่ะ
ผสมชีสแครอทซูกินี่ให้เข้ากันค่ะ
จากที่นั่นหนึ่งช้อนวางในถาดอบค่ะ ใช้นิ้วเกลี่ยให้เรียบแล้วรวมทูกันค่ะ เข้าเตาอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเซลเซียส หกถึงแปด นาทีค่ะ ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
พักในถนอม ห้า นาทีแล้วย้ายมาซับน้ำมันบนกระดาษค่ะ เย้ ยัมมี่
ยัมมี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย